Now it's time to move on รวมพลังเผาผลาญ 1,852,000 แคลอรี่ สมาคมผู้ปกครองและครูร่วมกับโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย จัดงาน BCC PTA เดินเพื่อสุขภาพครั้งที่ 28 โดยมีเป้าหมายคือการออกกำลังกายให้ได้ 1,852,000 แคลอรี่ รวมกันทั้งโรงเรียน กติกาง่ายๆครับ เพียงแค่โหลดแอปพลิเคชันใดก็ได้ แล้วออกกำลังกาย จากนั้นแคปหน้าจอผลการออกกำลังกาย อัปโหลดรูปภาพ ผ่านลิงก์ที่กำหนดให้ได้ทุกวัน ตลอดเดือนมีนาคมนี้ ทุก 1 แคลอรี่ได้ 1 สิทธิ์ ยิ่งส่งมาก ยิ่งมีสิทธิ์มาก ลุ้นรับรางวัลไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch PlayStation 4 iPad mini Apple Watch และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ประกาศผลรางวัลทุกวันศุกร์ ติดตามกติกาและรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook โรงเรียน เพราะทุกแคลอรี่มีความหมาย ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพกันนะครับ